หล่อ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวหล่อเนี่ยฮะหล่อตายไหลควาย คำทรงจำของผมครับถ้าให้พูดเลยก็คือคำว่าสุดหล่อครับเป็นเพลงที่ผมเขียนด้วยชื่อเพลงสุดหล่อของวง Magenta featuring กับคุณโอปอล์ในตอนนั้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ขอโทษนะคะ อุบาท
สุดหล่อคือมันเป็นคำที่เราได้มาจาก การที่เราไปเที่ยวสถานที่กลางคืนกับเพื่อนแล้วมีหญิงโต๊ะข้างๆเขามาเรียกว่าสุดหล่อไปไหนจ๊ะนี่คำนี้มันก็เลยแบบเข้ามาอยู่ในหัวแล้วก็เลยเขียนเพลงขึ้นมาจากประสบการณ์จริงก็คือเพื่อนคนนั้นแหละแต่ว่าไม่ใช่กับสาวคนนั้นไปโดนกับสาวคนอื่นที่โดนด่าว่าหล่อตายไหลควายนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นตอนที่เพลงมันเข้าชาร์ตแล้วก็ฮิตขึ้นมาก็ทำให้เพลงสุดหล่อเนี่ยดังไปทั่วประเทศแล้วก็เราก็ได้มีทัวร์วง Magenta ก็ไปทั่วประเทศเหมือนกันในตอนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในหนึ่งใน memory ของของเพลงไทยที่ที่มี moment ดีๆให้กับวงการแล้วกันไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองนี่แหละเนี่ยคือเพลงผม